สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปรีวิวเชิงลึกของ CZ เจ็ดสิบห้า Shadow สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกที่สร้างชื่อเสียงอย่างแข็งแกร่งในโลกขององค์การยิงแข่งขันและการป้องกันตัว และเวอร์ชั่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้นำการออกแบบที่ปรับปรุงใหม่พร้อมประสิทธิภาพที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานสำหรับนักยิงที่ต้องการความสมบูรณ์แบบเริ่มจากภายนอกตัวปืนยังคงใช้โครงเหล็กเต็มรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งนักยิงหลายคนชื่นชมในด้านความทนทานและการควบคุมแรงถีบ แต่ในปีนี้ CZ ได้ปรับปรุงสรีรศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มลายกันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จับถนัดมือมากขึ้นด้วยโปรไฟล์ที่เพรียวกว่าเดิม พร้อมกับผิวเคลือบด้านที่ทนต่อรอยขีดข่วนและให้รูปลักษณ์ทันสมัยแบบ tactical ที่ตอบโจทย์ทั้งมืออาชีพและนักยิงทั่วไปนอกจากนี้ร่องสไลด์ที่ลึกขึ้นช่วยให้ดึงสไลด์ได้สะดวกแม้ในสถานการณ์กดดันหรือใส่ถุงมือ ขณะที่หาง beaver tail ที่ยาวขึ้นช่วยเพิ่มการควบคุมและความสบาย ทำให้ปืนรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริงแต่ยังโดดเด่นสวยงามอีกด้วย ด้านประสิทธิภาพ CZ เจ็ดสิบห้า Shadow สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความแม่นยำและความสม่ำเสมอในทุกการยิง ด้วยจุดศูนย์ต่ำ Low Bore Axis ที่ช่วยลดการกระดกของปากกระบอก ทำให้นักยิงเล็งเป้าได้ต่อเนื่อง พร้อมรัศมีศูนย์ที่ยาวขึ้นและศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกคู่กับศูนย์หลังที่ปรับได้ จึงเล็งเป้าได้รวดเร็วและแม่นยำเป็นพิเศษ กลไกไกปืนที่พัฒนาขึ้นให้การเหนี่ยวไกที่นุ่มนวลและคมชัดช่วยเพิ่มความเร็วและความมั่นใจในสนามแข่งขัน ปืนรุ่นนี้ใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตร และด้วยการกระจายน้ำหนักที่สมดุลช่วยลดแรงถีบที่รู้สึกได้และควบคุมการยิงตามได้ง่าย ทำให้ยิงต่อเนื่องได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อพูดถึงจุดขายที่โดดเด่น Shadow สอง มีความพิเศษตรงที่ผสมผสานงานฝีมือดั้งเดิมเข้ากับการอัปเกรดสมัยใหม่ ทำให้โดดเด่นกว่าคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นสรีรศาสตร์ที่พัฒนาขึ้น ไกปืนที่คมชัดและความแม่นยำเหนือชั้นอีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนด้ามและหลังด้ามเพื่อปรับให้เหมาะกับผู้ยิงแต่ละคนโครงเหล็กเต็มตัวก็ยังคงเป็นสิ่งที่ปืนกรอบโพลิเมอร์หลายรุ่นไม่สามารถเทียบได้ เพราะให้ความมั่นคงและอายุการใช้งานที่ยาวนาน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีตัวเลือกติดตั้งออปติก Optic Ready ที่ตอบโจทย์อนาคตสำหรับผู้ที่ต้องการใช้กล้องเล็งจุดแดงในการแข่งขันหรือการใช้งานเชิงยุทธวิธี สำหรับเรื่องราคา CZ เจ็ดสิบห้า Shadow สอง ถูกวางไว้ในระดับพรีเมียมของปืนแข่งขันโดยอยู่ในช่วงกลางถึงสูงขึ้นอยู่กับรุ่นและการตกแต่ง แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพงานประกอบและสมรรถนะที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีราคาสูงกว่า และสุดท้ายในบทสรุป CZ เจ็ดสิบห้า Shadow สอง รุ่นปี สอง พันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดตำนานของหนึ่งในปืนพกที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก ด้วยการผสมผสานความทนทานความแม่นยำและการปรับแต่งได้อย่างลงตัวเหมาะกับนักกีฬายิงปืนมืออาชีพและผู้ที่ชื่นชอบหากคุณกำลังมองหาปืนที่มอบความมั่นใจ ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือในทุกนัด Shadow สอง คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเลือก